เอาเลยนะฮะ ก็แม่นอย่างที่พระบิดาท่านดูดวงไว้ครับว่า เดือนพฤษภาเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ไม่ไม่การพระบิดาท่านก็แม่นนะ ท่านบอกว่าเดือนพฤษภา
เขาบอกพฤษภาพฤษภาจะมีเรื่องใหญ่นี่ไง เออเรื่องพระบิดานี่เองนึกว่าเรื่องอะไร
ถือ ถือว่าท่านแม่นมากครับถือว่าท่านแม่นมาก
ตอนนี้ทั้งท่านผู้ว่าท่านรองแล้วก็หน่วยงานเขาจะ มาคือเราจะมาจับพระบิดาเลย
ไม่ได้มาจับเชิญ
เชิญเหรอคะ
พี่หมอจะถ่ายเหรอเข้าข้างใน
ไม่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 การไม่เอาผมผมถ่ายคลิป
คุณหมอ
เขาเรียกหมอวิทยาศาสตร์นี่หมอผี
พี่ถ่ายมาเกี่ยวอะไร
ไม่พี่พี่ถ่ายคลิป ปฏิบัติการ
หิ้วพระบิดา
ไม่ได้หิ้ววะไม่ได้หิ้วเชิญ นี่คือลูกศิษย์ลูกหาของพระบิดานะครับ อย่าขัดอย่าขัดขืนนะอย่าขัดขืนอย่าขัดขืนนะอย่าขัดขืนนะอย่า อย่าขัดขืนนะอย่าขัดขืนครับอย่าขัดขืนนะ เด็ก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  เด็ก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  มีการขัดขืนนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กระเป๋าอยู่ไหน จะเอาไปได้ยังไง ไม่ต้องไปนู้นต้องไปนู้น ย้ายคนนั้นไปโรงพักคนนั้นไปโรงพักคนนั้นไปโรงพักเหรอ ไปไปนี่ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ จะมีการขัดขืนครับมีการขัดขืนนะ
พี่น้องพี่น้องใจเย็นก่อน ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
มีการขัดขืนนะ
ใจเย็นไว้ก่อน
มีการขัดขืนนะ พี่โดนอะไรพี่พี่โดนอะไร มีการขัดขืนครับมีการขัดขืนครับ มีการขัดขืนครับ มีการขัดขืนนะ มีการ มีการขัดขืนนะมีการขัดขืนนะ เมื่อกี้โดนทุบทีหนึ่งฮะมันมั่วนะฮะ โดนตรงแขนนะฮะ ไอตัวนั้นน่ะโวยวาย
ไม่ไม่ ไปไปเขาไปเขาทำ
พี่ขออนุญาตเรา เรามองว่ายังไงนะครับไม่ถูกต้อง
ครับไม่มีหมายสารมาเลยครับ
อะไรเรื่องอะไรไม่ถูกต้อง หมายสารอยู่ไหนครับ
ไม่สอบที่นี่ก็ได้ไม่จำเป็น
ไม่จะอยากดัง คิดว่ามันไม่ถูกต้องใช่ไหม
ข้อหาอะไร แล้วแล้ว แล้วความจริงเนี่ยมันต้องว่าต้องแก้ข้อหาก่อน
มีล้มนะ
อันนี้คือเป็นพระบิดาของเรา เขามองว่าการที่มาสอนให้กินสิ่งนี้ไม่ถูกต้องเลยควบคุมตัวไปก่อน
ไอ้ทำถูกตัวถูกต้อง
มันทำร้าย
แรงมากเกินไป
เอาไปก็เอาไปเลยดิ
อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวโควิดจะติดตายหมดเลยแต่ป้าไม่ใส่แมสโควิดไม่ติดหรอป้า ในนี้ไม่ติดทำไมในนี้ไม่ติด
ว่าทำจิตใจให้สะอาดมันจะไม่ติด พวกคนชั่ว
นี่คือวินาทีจับพระบิดานะวินาทีจับพระบิดาครับ วินาทีจับพระบิดาครับวินาที
ไม่จะทำหมอปลาหน่อย
ไม่ไม่ต้องถามตำรวจพี่ต้องถามตำรวจ
ก็ถึงว่านะเพราะฉะนั้น
ไม่
เพราะฉะนั้นถึง
พี่ถามผมไม่ได้ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ถามตำรวจ
ไม่พี่ต้องถามตำรวจ อ่าครับเกิดการชุลมุนนะเกิดการชุลมุนนะ เกิดการชุลมุนนะเกิดการชุลมุน เกิดการชุลมุนนะเกิดการชุลมุนนะเกิดการชุลมุนอะไรนะ เกิดการชุลมุนนะ เกิดการชุลมุนครับ เกิดการชุลมุนละ เกิดการชุลมุนนะ เกิดการชุลมุน
หยุดหยุดพักพักพัก
ข้อหาอะไรกูอยากรู้แท้ มันตั้งหมายอยู่ไหน หมายอยู่ไหนหมายอ่ะ หมายการแจ้งข้อหาหรือยัง ผมอยากรู้ว่าแจ้งข้อหาหรือยัง คนจะจับอะไรอ่ะต้องแจ้งข้อหาคนสิ
พอแล้ว
เกิดการชุลมุน
ท่านทำอะไรผิดอ่ะ
อีกนี้สัญญาไหม
ใช่ ฉันไม่ได้บอกให้
การนั้นนะ ไป
ท่านทำอะไรผิดอ่ะ
อย่าไปไหน
ไม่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 ต้องพูด ความจริงนี่ต้องเอากฎหมายมาพูดก่อนให้เขาได้เขาผิดอะไรถ้าบุกรุกเมื่อสามสิบปีที่แล้วท่านอยู่ทำไมไม่มาว่าอะไร
เอารถมาเอารถมาเอารถมา
ตองตองตองไปรถมาตอง ไปรถมาไปรถออกมา ตามเจ้าที่มา ทนายไปรถ
จะไปไหนครับไปคอนสารใช่ไหม
คอนสารคอนสาร
หนูหนูหนูเอารถมาเลย เฮ้ย กันนะเอาเอาเลย
หนูไปหาพี่ต๋องไปหาพี่ต๋องไปมาหาพี่ต๋อง ออกไปนู่นแล้วรถมาเลย ท่านรองบอกว่าเอารถออกมารถออกมา แล้วเดี๋ยว
พี่ไปคลองสานนะ
ไปคอนสาร
อ่าชุลมุนเกินเกินเกิดการชุลมุน